Let's get the look ในเดือนนี้ค่ะ เราจะมาเพิ่มดีกรีความฮอตนะคะ ด้วยคอลเลกชันเสื้อผ้าจาก Fox ภายใต้ธีม Holiday ค่ะ ที่จะนำเสนอนะคะ เสื้อผ้าที่สดใสรับซัมเมอร์ด้วยเสื้อผ้าสไตล์ Feminine Dress ภายใต้ Material ที่เบาสบาย สวมใส่ง่ายเหมาะกับซัมเมอร์นี้ค่ะ Fox แบรนด์แฟชั่นชั้นนำ สร้างสรรค์คอลเลกชันเสื้อผ้าเอาใจสาว fashionista ยุคใหม่ ที่กำลังมองหา outfit สวยๆ ในช่วงวันหยุดนี้ ด้วยเดรสและ outfit เบาสบายสไตล์รีสอร์ทภายใต้ material ที่สวมใส่ง่ายอย่าง silk และผ้า snow และชีฟอง ที่พร้อมให้คุณโดดเด่นกว่าใครในซัมเมอร์นี้ ประเดิมกันที่ลุคแรกอย่างเดรสผ้าชีฟองพิมพ์ลายสไตล์รีสอร์ท collage กับผ้าคอตตอนบางพริ้วในโทนสี navy blue ที่ให้ความรู้สึกถึงวันหยุดพักผ่อนได้อย่างดี ภายใต้silhouette แบบคอบัวและกระโปรงทรง A ที่ช่วยทำให้รูปร่างของคุณดูเพรียวบางยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาเป็นลุคที่ดูสปอร์ตขึ้นอีกนิด แต่ยังคงไว้ซึ่งความสดใสมีชีวิตชีวาของซัมเมอร์ ผ่านเดรสสีน้ำเงินเข้มสไตล์ navy คอปก ที่ซ่อน detail เก๋ๆอย่างคอปกและแถบสีขาว ที่มอบกลิ่นอายแบบ sporty เหมาะที่จะ styling กับรองเท้า sneaker เพื่อเพิ่มความคล่องตัวให้กับ Total Look ค่ะ จากนั้นนะคะมา refresh อารมณ์ของคุณให้กระปรี้กระเปร่าขึ้น ด้วยเสื้อกล้ามสีนีออน pink สวมทับกับคาร์ดิแกนสีขาวพิมพ์ลายสมอเรือ ที่มอบกลิ่นอายแบบรีสอร์ท styling กับกางเกงเอวสูงผ้าคอตตอนย้อมสีเดนิม fade blue ที่ซ่อน detail เก๋ๆสไตล์วินเทจไว้ได้อย่างลงตัว ก่อน complete look ด้วยหมวกปีกกว้างพิมพ์ลาย polka dot สื่อให้เห็นถึงความสนุกสนานสดใสในช่วง vacation ค่ะ คอลเลกชันต่อไปค่ะ ขอเอาใจหนุ่มๆนะคะ ที่ชื่นชอบเสื้อผ้าสไตล์ casual กันบ้างจากแบรนด์ Ichion ค่ะ ที่ไฮไลท์ silhouette เรียบเท่ด้วย Signature Print สไตล์รีสอร์ทอย่าง tartan แล้วก็ Stripe พร้อมกับโทนสีแบบ Navy Blue หนุ่มๆ trendy ไม่ควรพลาดค่ะ มาถึงแฟชั่นเซ็ตเอาใจหนุ่มๆ ที่หลงใหลในสไตล์ casual กับแบรนด์ Ichion ที่นำเสนอคอลเลกชันเรียบเท่สไตล์สปอร์ตผ่าน outfit ที่ดีไซน์มาให้ตอบโจทย์กับการ hang out ได้แบบ day to night ในช่วงวันหยุดยาวที่กำลังจะมาถึง ผ่านการเลือกใช้ material และการตัดเย็บที่มีคุณภาพ แบ่งออกเป็น street item ที่ mix and match ง่ายดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่ลุคแรกกับเสื้อ Solid T-shirt ผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มาในสีเดนิม ซึ่งไฮไลท์เพิ่มความน่าสนใจด้วย collage ที่กระเป๋าเสื้อด้วยผ้าพิมพ์ลายชนิดต่างๆ ก่อน styling ด้วยกางเกง chino pants สีมัสตาร์ดทรง skinny ที่มอบลุคสไตล์ casual สบายๆ ที่ซ่อน detail เก๋ๆอย่างลายตารางที่ขากางเกง เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับ Total Look ต่อกันด้วยลุคสุดชิลที่แฝงไว้ด้วยสไตล์สปอร์ตเรียบเท่ผ่านเสื้อ Stripe T-shirt ลายขวางสีส้มอิฐ ตัดต่อด้วยผ้าสีพื้น tone in tone สวมคู่กันกับกางเกง chino pants ผ้าคอตตอนทรง slim fit ในโทนสีที่ตัดกันอย่างน้ำเงินเข้ม ที่มอบ total look ที่ดูแตกต่างอย่างมีสไตล์ค่ะ ถัดมาเป็นลุคกึ่ง formal ผ่านการเล่น layer บนเสื้อ Stripe T-shirt ลายขวาง สวมทับด้วยเชิ้ตแขนสั้นสีเดนิม styling ด้วยกางเกงยีนขาสั้นที่สร้างสรรค์จากเดนิมคุณภาพดี ที่ผลิตจาก cotton เพื่อเพิ่ม texture ด้วยการฟอกสี ที่มอบลุคสุดทะมัดทะแมงให้กับคุณได้hang out อย่างมีสไตล์ในช่วงวันหยุดนี้ค่ะ จากนั้นนะคะมาตอกย้ำความแรงของเดนิมเทรนด์กับ Total Denim Look ผ่าน chambray Shirt พิมพ์ลายสี fade blue denim สกรีนลาย polka ที่เข้ากันได้ดีกับกางเกงขายาว chino pants ผ้า cotton ทรง slim fit สีน้ำเงินเข้มที่ให้ความรู้สึกทั้ง formal และ casual ได้ในเวลาเดียวกันค่ะ ก่อนปิดท้ายนะคะด้วย statement T-shirt สีขาวพิมพ์ลายสไตล์ modern match กับกางเกง chino pants สีมัสตาร์ดทรง skinny ที่มอบลุคสไตล์ casual สบายๆ ให้กับวันหยุด โดยเพิ่มลูกเล่นผ่าน detail ลายตารางที่ขากางเกงทั้งสองข้างค่ะ